มาด้วยกันสองเบอร์ก็คือเบอร์ ห้าพัน กับ เจ็ดพัน นะครับ สเปคเนี่ยจัดเต็มเลย ด้านข้างก็จะเขียนเอาไว้แบบนี้ แล้วก็ตัวนี้นะ สวยงามมากน่าใช้ แค่กล่องก็เท่แล้วนี่ EBISU นะครับ จากทาง GMAX ตกพวกงานหน้าดินนะครับ งานแม่น้ำ งานทะเลก็ได้นะทีนี้ครับวันนี้ไทยมากับรอกนะครับ ตัวใหม่ของทาง GMAX นะครับ เรียกได้ว่าตัวเนี้ยฮิตมากเลยนะครับ หรือเป็นรุ่นน้องของพวก Dogtooth ก็ได้ ที่ว่าเป็นตัวท็อปของทาง GMAX ใช่ไหมกับเจ้ารอก GMAX นะครับ EBISU นะครับ ตัวนี้มากับกล่องสวยๆเลย สีดำส้มนะครับ มาด้วยกันสองเบอร์ก็คือเบอร์ ห้าพัน กับ เจ็ดพัน นะครับ สเปคเนี่ยจัดเต็มเลย ด้านข้างก็จะเขียนเอาไว้แบบนี้ ลูกปืนนะครับ ตัวนี้ เก้าบวกหนึ่ง ball bearing รอบนะครับ ถ้าเป็นเบอร์ ห้าพัน เนี่ยจะเป็นรอบ ห้า นะ ถ้าเป็นเบอร์ใหญ่นะครับ เบอร์ตกบึกเนี่ย เบอร์ เจ็ดพัน เนี่ยจะเป็นรอบ สี่ แล้วก็ตัวนี้นะ สวยงามมากน่าใช้ แค่กล่องก็เท่แล้วนี่ ราคาเริ่มต้น สามพันสองร้อย นะครับ เดี๋ยวแกะ ขออนุญาตแกะเบอร์ ห้าพัน ให้ดู อันนี้จะเป็นเบอร์ ห้าพัน ตรงกล่องเขาเท่มากเลยนะ จะมีเป็นไดอะแกรมให้ดูได้ง่ายนะครับ แล้วก็มีรายชื่ออะไรไว้สำหรับเบิกกับทาง GMAX นะครับ มีซองรอกให้ด้วยอย่างดีเลยแบบนี้ แล้วก็จะใส่ตัวแขนนะครับ แยกมา แขนเท่มาก นี่ อันนี้คือแขนเบอร์ ห้าพัน มาแบบสีดำทองแบบนี้เลย สีมันจะออกแบบน้ำตาลน้ำตาลทองก็ประมาณเนี้ย เออ สีมันไม่ออกดำนะ เท่ดีเหมือนกัน เป็นระบบแขนเกลียวนะครับ ตัวนี้แขนเกลียว ตรงแขนก็จะมีเจาะรูไล่เบานะครับ เสริมความเท่ไว้อีกด้วย เดี๋ยวเรามาดูตัวรอกกันบ้าง EBISU นะครับ จากทาง GMAX เบอร์ ห้าพัน นี้จะสำหรับเหมาะลูกค้าที่ตกพวกงานหน้าดินนะครับ งานแม่น้ำ งานทะเลก็ได้นะทีนี้ ทะเลตกหน้าดินทะเลก็ได้อยู่ แต่ถ้าหน้าดินทะเลนะไทยชอบ เจ็ดพัน มากกว่า รู้สึกว่ามันใสๆเบอร์ใหญ่ๆได้นะครับ มีซีลกันน้ำให้ด้วย สเปคครบนะครับ แล้วก็โหระบบเบรกนะครับ ดูแข็งมาก อันนี้เขาใส่ตัวจระบีมาจากโรงงานแบบนี้เลยนะ แล้วก็ตัวแกนน็อกนะครับ เส้นใหญ่ๆแบบนี้เลย ลูกปืนนะครับ เก้าบวกหนึ่งตลับ ตัวนี้แข็งแรงทนทานแน่นอน ลาย roller สีทอง
Wow.
เท่ไม่เหมือนใคร แล้วก็อันนี้จะมีเบอร์บอกนะครับ EBISU ฝา spin cap โอ้โห สวยมาก ที่แกะเพราะว่า ดูดิ มันสวย นี่ มันของแต่งชิ้นหนึ่งเลย เท่อะลายมันไม่เหมือนใคร แล้วก็มีตัวซีลนะครับ ซีลยางอยู่ตรงนี้ด้วย ขอบเล็กๆนี่ครับ กันน้ำเข้านะตรงนี้ เล่นน้ำทะเลได้ อันนี้คือเบอร์ ห้าพัน นะครับ แกะคร่าวๆประมาณนี้ ขออนุญาตไม่แกะลงลึกภายในนะ อันนี้คือเบอร์ ห้าพัน เดี๋ยวแกะเบอร์ เจ็ดพัน ให้ดูกัน เจ็ดพันก็จะเหมือนกัน knob ก็จะใหญ่ขึ้นนิดนึง แขนกว้างขึ้น knob ใหญ่ขึ้นนะครับ อันนี้เบอร์เจ็ดพัน เจ็ดพันสำหรับลูกค้าที่ตกพวก ด้านทะเลก็ได้ แล้วก็ตกพวก ปลาบึกก็ได้นะครับ บึกบึงสำราญได้เหมือนกันนี่เจ็ดพัน โอ้โห สม สมชื่อนะครับ รุ่นน้องด็อกฟูดนะครับ แต่ทำไมเขาหล่อกว่า อ่ะถ้าไทยว่าเขาหล่อกว่านะตรงนี้
Wow.
ด้วยสีนะครับดำทอง EBISU แขนเกลียวนะครับ ทนทน ชิ้นเดียวเลย part แขนชิ้นเดียว แข็งแรงทนทานนะครับ แล้วก็หมุนหมุนนี่นุ่มมาก ด้วยความที่เป็นรอบสีเลยครับ หมุนนี่ ชอบเลย ตรง spool นะครับ สังเกตดีๆ เบอร์เจ็ดพันนะครับ กับเบอร์ห้าพัน มันจะต่างกันประมาณนี้ ความหนา spool นะครับ เลือกใช้เอานะ ว่าถ้าชอบเล็กๆนะครับ จุสายพอใช้งานก็เบอร์ห้าพันแล้วถ้าใครบอกว่าพี่ผมขอแบบจัดเต็มเลย เบอร์เจ็ดพันเนี่ยตอบโจทย์ ตัว spool ก็จะมีตัวร่องขัดด้วยสำหรับมัดสายนะครับ ไม่ให้สายมันลื่นลื่นไปลื่นมา แบบนี้ โหยสวยอะ GMAX นี่ แล้วลายเขาจะเป็นลายแบบนี้ ลายขีดขีดสี่ขีด EBISU โหกิ๊กเสียง กิ๊กเสียงอร่อยมาก เลย กังวานอะ น่าไปเล่นบึงสำราญมากตัวนี้ สวยครับ วางออกวางงี้ปุ๊บเท่เลย spin cap เท่อยู่แล้ว โอ้โห ใครอยากได้ EBISU นะ ที่ร้าน The Fisher มีแล้วนะครับ จัดได้ในตะกร้า หรือหน้าร้าน The Fisher ครับ ขอบคุณครับ